อาเลีย บาตต์ นางเอกคังคุไบ ตัวแม่บอลลีวูดค่าตัวเกือบร้อยล้าน นาทีนี้ไม่มีใครมาแรงเกินกว่าอาเลีย บาตต์ นักแสดงสาวผู้รับบทคังคุไบ ในภาพยนตร์เรื่องคังคุไบ กฐิยาวาฑี ภาพยนตร์มาแรงที่ว่าด้วยหญิงโสเภณี ผู้กลายเป็นยอดหญิงผู้ทรงอิทธิพลแห่งมุมไบ จากการเรียกร้องสิทธิเสรีภาพให้กับเหล่าผู้หญิงขายบริการนั่นเอง โดยอาเลีย บาตต์มีชื่อเล่นว่าอารู ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปี เธอเกิดและเติบโตที่นครมุมไบของอินเดีย เป็นลูกสาวของผู้กำกับหนังมาเฮตบาตและนักแสดงหญิงเชื้อชาติอังกฤษฮินดูหนังโซนีรัสตาน โดยอาเลียเข้าวงการตั้งแต่อายุ หก ขวบ มีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกในเรื่องแซงฮาชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า และรับบทนำครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่อง Student of the Year ในปี สองพันสิบสอง ซึ่งผลงานนี้ทำให้เธอโด่งดังเป็นพลุแตก และได้รับรางวัลการันตีอย่างมากมาย อาเลียถือเป็นหนึ่งนักแสดงที่มีค่าตัวแพงที่สุดในอินเดีย ซึ่งค่าตัวการแสดงของเธอในการถ่ายทำภาพยนตร์แต่ละเรื่องอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ล้านรูปี หรือราวๆ เก้าสิบ ล้านบาท ส่วนออกอีเวนต์ต่อวันอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ ล้านรูปี หรือราวๆงานละ สี่ถึงเก้า ล้านบาท โดยเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา อาเลียได้เข้าพิธีวิวาห์หวานชื่นกับรันบีกาปู นักแสดงหนุ่มหน้าคมวัย สามสิบเก้า ปี ที่มีค่าตัวแพงไม่แพ้กัน หลังพบรักกันในกองถ่ายและคบหากันมานานถึง ห้า ปี โดยรายงานของสื่ออินเดีย หลังจากสละโสดแล้ว อาเลียและสามีมีทรัพย์สินรวมกันกว่า แปดพัน ล้านบาท เรียกได้ว่าชีวิตปังสมกับเป็นอีกหนึ่งราชินีบอลลีวูดเลยทีเดียว